ราคาของ Bitcoin ครั้งนี้จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร จะขึ้นหรือจะลง สำหรับกลุ่มนัก short Bitcoin อาจจะต้องสูญเสียกำไรหรือล้างพอร์ตเลยก็ได้ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดสำหรับกลุ่มพวก short Bitcoin นะครับว่ามีจะมีแนวโน้มมีความเสี่ยงอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ครับเรามารับชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับนัก short Bitcoin นะครับ ในอนาคตตลาดของคริปโตเป็นเช่นไรนะครับสำหรับคนที่ชอบความเสี่ยงนะครับ ชอบการ short Bitcoin ก็ข้อมูลเหล่านี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ ภาพรวมของคริปโตเคอเรนซีในตอนนี้นะครับ โดยการเปิดสถานะ short position เอาไว้ที่จุดต่ำสุด โดยที่นัก short Bitcoin นะครับในแพลตฟอร์มของ Bitfinex นะครับ ก็ได้วางไว้จุดต่ำสุดประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ ว่าจะลดไปถึงขนาดนั้น เก็งกำไรไว้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน ฟังข้อมูลนี้ก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ ราคาของ Bitcoin เนี่ยนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ เก้า นะครับ มิถุนายน ก็ราคา Bitcoin เนี่ยตกต่ำไปถึง สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับ แต่เกิดจากสาเหตุสาเหตุอะไรนะครับ มี สาม หรือ สี่ สาเหตุใหญ่ๆหนึ่งคืออีลอน มัสก์นะครับ ได้ออกมาประกาศว่าเขาอะนะครับ จะไม่อาจจะไม่รับ Bitcoin มาเป็นเงินสกุลนะครับ ในการชำระเงินเป็นสินค้านะครับ ในบริษัทของเขาหรือเทสลานั่นเอง อันเนี้ยนะครับทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยตกลงไป ส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ เอฟ บี ไอ นะครับ การ การที่พวกผู้ก่อการร้ายนะครับ ก็ก่อกวนนะครับ ในบ่อน้ำมันหรือที่ส่งน้ำมันนะครับ เรียกไอเขาเรียกว่าค่าไถ่นะครับ เป็น Bitcoin ก็ เอฟ บี ไอ เนี่ยก็ต้องไปแฮ็กนะครับ ข้อมูลนะครับ เราก็ทำมาคลิปก่อนๆแล้ว เราจะไม่พูดเรื่องนี้มากนะครับ ในส่วนที่สามนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของพลังงานสกปรกนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับ ส่วนที่สี่นะครับ ก็เป็นเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ได้ออกมาวิจารณ์ Bitcoin นะครับ ซึ่งมีสามประเด็นนะครับ Bitcoin ไม่น่าเชื่อถือนะครับ เงินสกุลที่น่าจะเป็นเงินสกุลหลักคือดอลลาร์นะครับ และในส่วนที่สามคือ Bitcoin เนี่ยนะครับ มันต้องควบคุมโดยกฎหมายของรัฐนะครับ ฉะนั้นไอเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ มันทำให้ Bitcoin เนี่ยดิ่งไปถึง สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับ แต่เนื่องจากสถานการณ์บางอย่างนะครับ ที่ให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่น มีอยู่สามข่าวด้วยกันนะครับ คือหนึ่งคือเอลซัลวาดอร์นะครับ รองรับ Bitcoin และยอมรับ Bitcoin ให้ถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย สอง นะครับ เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของอ่าอีลอน มัสก์นะครับ อีลอน มัสก์ได้ออกมายอมรับนะครับว่าอ่าในการแก้ต่างว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ปะเป็นสายปั่นนะครับ แต่เขาเนี่ย แค่ พูดว่าเขาเนี่ยไม่ยอมรับ Bitcoin ก็ต่อเมื่อ Bitcoin เนี่ยไม่สามารถ confirm เป็นพลังงานสะอาดได้ ก็อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะเชื่ออย่างไรนะครับ และส่วนที่สามนะครับ ก็มีนายพอลเทอดอร์โจเนสนะครับ ก็เป็นนักลงทุนสาย conservative นะครับ แรกๆคงไม่เห็นด้วยกับ Bitcoin แหละ แล้วเป็นคนมหาเศรษฐีระดับโลกนะครับ เขาก็ออกมายอมรับ Bitcoin เป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นทำให้ Bitcoin นะครับ ก็ปรับขึ้นมาถึง สี่หมื่น ดอลลาร์ได้แล้วนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าการ short โดยแพลตฟอร์มของ Bitfinex เนี่ยนะครับ ในช่วงที่มันอยู่ในขาลงเนี่ยนะครับ คนโอ้โหแห่กัน short เลยนะ นะครับ เพิ่มขึ้นน่ะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เมื่อวันที่ หก มิถุนาเป็นเกือบ สองหมื่น Bitcoin เลย คือมีคนเนี่ยเข้ามาในตลาดเนี่ยมากเลยนะครับ ในปัจจุบันก็จะเห็นชาร์ตซึ่งมีมูลค่าประมาณ แปดร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ แต่ปัญหาคือว่า ราคาของ Bitcoin เนี่ยทรงตัวก่อนหน้านี้ก็ได้เพิ่มระดับต่ำสุดที่ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับ เป็น สี่หมื่น ดอลลาร์ ฉะนั้นการซื้อขาย Bitfinex เหล่านัก short นะครับ เหล่านี้อาจจะได้ leverage ต่ำ ซึ่งอาจจะเป็นเพียงแค่ สาม เท่าหรือประมาณนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เสี่ยงการล้างพอร์ตเร็วๆนี้นะครับ คือพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะเสี่ยงนะครับในในราคานี้นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยยังเชื่ออยู่ว่าราคา Bitcoin เนี่ยจะปรับลงต่ำอีก อันเนี้ยก็เป็นอีกสมมติฐานหนึ่งนะครับ ที่จะอาจจะต่ำต่ำไปถึง สองหมื่น ดอลลาร์นะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ราคาเนี่ยก็ยังมีการเคลื่อนไหวตรงกันข้ามของพวกเขานะครับ ที่เขาเก็งเอาไว้นะครับ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มแรงกดดันต่อนัก short ด้วย เพราะราคามันเพิ่มเนี่ยครับ มาถึงมา สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นนัก short ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ ว่าเขาจะปิดสถานะการขายเองหรือไม่นะครับ งั้นสิ่งที่เราต้องทราบเกี่ยวกับการ short นะครับ ก็คือการเดิมพันเท่านั้นเองนะครับ มันเป็นการเดิมพัน มันจะไม่เหมือนตลาดของ ตลาดทั่วไปนะครับ คือการเอาเงินเข้าไปใส่นะครับ เพื่อซื้อเหรียญนั้น เพราะว่าเขาเนี่ยยังเชื่ออยู่ว่าราคา Bitcoin เนี่ยจะปรับลงต่ำอีก อันเนี้ยก็เป็นอีกสมมติฐานหนึ่งนะครับ ที่จะอาจจะต่ำต่ำไปถึง สองหมื่น ดอลลาร์นะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ราคาเนี่ยก็ยังมีการเคลื่อนไหว ตรงกันข้ามของพวกเขานะครับ ที่เขาเก็งเอาไว้นะครับ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มแรงกดดันต่อนัก short ด้วย เพราะราคามันเพิ่มเนี่ยครับ มาถึงมา สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นนัก short ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ ว่าเขาจะปิดสถานะการขายเองหรือไม่นะครับ งั้นสิ่งที่เราต้องทราบเกี่ยวกับการ short นะครับ ก็คือการเดิมพันเท่านั้นเองนะครับ มันเป็นการเดิมพัน มันจะไม่เหมือนตลาดของ ตลาดทั่วไปนะครับ คือการเอาเงินเข้าไปใส่นะครับ เพื่อซื้อเหรียญนั้นเอามาเก็งกำไรเพื่อได้ ได้ค่าต่างนะครับ หรือหรือ ช่วงเวลาที่ราคามันสูงนะครับ เราก็จะได้กำไรจากส่วนที่เราซื้อนะครับ ในราคาหนึ่งนะครับ ถ้ามันมีราคาสูงขึ้นเราก็ได้กำไร แต่อันเนี้ยนะครับ เป็นตลาดสวนทางนะครับ คือเป็น ตลาดคล้ายๆแกมบิ้งครับ การพนันนิดหน่อยนะครับ คือว่าอ่ามันต้องเก็งกำไร ฉะนั้นการเก็งกำไรเนี่ยในรอบเนี่ยนะครับ คือ อ่าเขาเก็งกำไรว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยมันจะต่ำเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้น อ่าพวกนัก short เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับ คือเขาเนี่ยต้องการที่จะ อ่าไปกู้ยืมมานะครับ โดยไม่ใช้เงินของตัวเองนะครับ นั้นเขาเลยไปกู้ยืมแพลตฟอร์มมานะครับ เพื่อจะมาลง Bitcoin นั่นเอง แต่ผลปรากฏว่าถ้าเขาเก็งกำไรผิด นะครับ เขาจะโดน ล้างพอร์ตก็คือเงินที่เขาลงทุนไปนะครับ แล้วสิ่งที่เขากู้ยืมมา มันจะหายไปในพริบตา และจะโดนค่าตงค่าธรรมเนียมอะไรอีกมากมายนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาถูกนะครับ เขาก็จะสามารถที่จะผันจากส่วนต่างของเงิน Bitcoin นะครับ มาเป็นเงินดอลลาร์ สรุปโดยประมาณนี้ แต่สิ่งที่เราสรุปนะครับ คือราคาตอนนี้ มันไม่แน่ไม่นอนนะ นะครับ หนึ่ง คือราคาเนี่ยมันอาจจะ พุ่งทะลุไปก็ได้ นะครับ เพราะมันมีสองข่าวเนี่ย แต่เพราะมันมีสองมันดันทะลึ่งเบิ้ลสองข่าวนะครับ คือเรื่องของอ่ามหาเศรษฐีที่สนับสนุนนะครับ มหาเศรษฐีระดับโลกที่เข้ามาลงทุนใน Bitcoin ถือครองไว้ในกระเป๋าเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการลงทุนทั้งหมดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของอีลอน มัสก์ด้วยนะครับ ที่อาจจะผลักดันให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยขึ้นไป นะครับ ซึ่งสองข่าวเนี้ย ถ้าผมตอบเลยนะ เป็นแค่ข่าวชั่วคราวนะครับ คือมันไม่ได้ยืนยาวนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับ สองข่าวนี้นะ ไม่ได้ยืนยาวนะครับ ฉะนั้น สองข่าวนี้ ผมว่ามันแบกน้ำหนักนะครับ ขึ้นไปไม่ได้ นะครับ คือ แบกราคา Bitcoin เนี่ยขึ้นไปไม่ได้ ยกเว้นจุดเปลี่ยนก็คือเรื่องของการที่ทาง คนที่ขุด Bitcoin เนี่ย เขาสามารถที่จะขุด Bitcoin ได้นะครับ และสามารถใช้พลังงานสะอาดได้ ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีลอน มัสก์รับ Bitcoin มาเป็นส่วนหนึ่งในการชำระเงินของบริษัทนะครับ ก็คือสามารถใช้ Bitcoin ในการชำระสินค้าได้ อันเนี้ยเป็นราคาขึ้นแบบถาวรเลยนะนะครับ แต่ปัญหาคือเรื่องของ timing เรื่องของเวลาเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับ ฉะนั้นสำหรับตัวผม ผมบอกอย่างนี้นะนะครับ ราคาเนี่ยอาจจะลง แต่ผมไม่รู้ว่าลงถึง สองหมื่น ดอลลาร์ไหมนะครับ แต่อาจจะลงถึง สามหมื่นห้าพัน นะครับ เพราะราคาเนี่ยนะครับ ข่าวเนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับ ยกเว้น อ่า เขาจะออกมาเล่นอะไรกระจุกกระจิกนะครับ เรื่องข่าวอะไรต่างๆเนี่ยออกมาจุกกระจุกกระจิกนะครับ เพราะอย่างหนึ่งนะ ท่านต้องดูนะครับ เรื่องของเอลซัลวาดอร์เนี่ย เริ่มยอมรับแล้วนะครับ ฉะนั้นข่าวของเอลซัลวาดอร์เนี่ยเป็น เป็น minor นะครับ เป็น เป็นรองอะนะครับ รองจาก ข่าวของพลังงานสะอาดนะครับ นั้นข่าวนี้มันไม่ได้เป็นตัวช่วยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ข่าวพลังงานสะอาดต่างหากที่เป็นตัวดันกระแสและดันราคา Bitcoin นะครับ ณ ขนาดนี้นะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ สำหรับข่าวเนี่ย แต่ผมบอกงี้นะครับว่าราคาเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า สองหมื่น นะครับ น่าจะ สามหมื่น นะครับ ประมาณ สามหมื่น ต้นๆนะครับ สามหมื่นห้าพัน หรือจะปรับต่ำมากว่านั้นนะครับ ที่ สองหมื่น ปลายๆ อันนี้เราเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นผมเชื่อเลยว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยก็ยังไม่อาจจะยังไม่ทะลุนะครับ ในระยะนี้นะครับ แต่ก็ต้องรอกันไปก่อน ผมอาจจะผิดก็ได้นะครับ ก็ถ้าท่านชอบข้อมูลนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ทุกวันเลย เราจะมีการอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ Bitcoin อยู่สม่ำเสมอนะครับ เราฝากไว้ สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม และกลุ่ม Line ของเราชื่อกลุ่ม Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ เพราะในนั้นจะมีข่าวสาร มีความรู้ในการเทรด Bitcoin Bit หรือว่า Cryptocurrency เหรียญอื่นๆนะครับ มีข่าวสารด้วย มีความรู้นะครับ แล้วก็มีการแนะนำนะครับ จากคนที่อยู่ในกลุ่มนะครับ เขาจะแนะนำในการซื้อขาย Bitcoin ในแต่ละวันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยติดตามกัน ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งด้วย วันนี้เราขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ